สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับเรื่องเล่าวต่างๆ โดยเฉพาะวิถีชีวิตของผู้คน และก็เชิงวัฒนธรรมที่มีคุณค่า ผู้เว้าก็นำเสนอเรื่องเล่าวและถ่ายทอดออกมาเป็นคำผญาม่วนๆแบบลาวอีสาน เป็นการเฮียนฮู้กับคำลาวแบบผญาอีสานเป็นในตัวเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือกันเด้ค่ะสิเว้าผญาพร้อมกับพาไปเบิ่งซากดึกดำบรรพ์ซากปลาโบราณหลายล้านปี อยู่ถิ่นผู้ไทยเหล่าใหญ่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ลางคนอาจสิเคยไปเบิ่งมาแล้ว แต่ว่าบางคนอาจสิบ่เคยไปเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาลงไปเบิ่งว่าซากปลาโบราณหลายล้านปีสมัยยุคไดโนเสาร์เป็นจั่งใดแน่และมีหยังน่าสนใจ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมกับฟังคำบรรยายม่วนๆไปพร้อมๆกันกันเลยเนาะค่ะ อัศจรรย์ใจโอป่าโบราณล้านปีพาน มีมานานแต่ขุดค้นพบซากอยู่ไหล่เขา คงหูยินค้นคว้าป่าภูเขามันเหลือเสือ บ้านดงเหนือผู้นำจันมีน้ำออกอยู่หอมผู้ ถ้าแม่นไผอยากหูความเป็นไปให้มาเบิง อยู่หุบเขาวางเวิงงามแท้หับตะเว้น ถ้าอยากเห็นมาแวะใดในตำบลเขตเหล่าใหญ่ ถิ่นผู้ไทยมีผ้าฝ้ายของฝากกับพองงาม แหล่งขุดค้นซากป่าโบราณอยู่บ้านดงเหนือตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ แหล่งโบราณที่ขุดค้นมีถนนที่จอดรถ ความงดงามธรรมชาติน้ำพุพร้อมจากหลืบหิน น้ำไหลลิ้นบ่ขาดอัศจรรย์เป็นตาเงึด ทำให้คิดนึกย้อนตอนยุคลานผ่านวรรษา เคยมีป่าบืนหาน้ำขึ้นภูเขาเป็นเน่าอยู่ เอิ้นว่าผู้น้ำจันไหลจนจนอยู่บ่เศร้า ในภูเขาบ่อนนี้ก็เลยมีป่ามาอยู่ บืนขึ้นภูมาจากห้วยดินเล่ย่อยพองทับถม ผู้นำจันความหมายก็คือผู้นำผู้นั่นเอง ขอเชิญชวนมาแวะเยี่ยมถิ่นผู้ไทยทางเหล่าใหญ่ ลำผู้ไทยแอนฟอนเป็นแต่ย้อนใส่เพลง ย่ามบรรเลงดนตรีเซิงเครื่องแต่งกายก็งามเด่น ย่ามลงควงเข็นฝ่ายลอตูบแอนผู้สาว ชาวผู้ไทยถิ่นนี้มีของดีอยู่หลายอย่าง ถ้ามายางผู้นำจันแล้วมาฟ้อนใส่ปีแค้น มันคงแสนสุดซึ้งซุ่มแซวผ้าขาวใหญ่ สาวผู้ไทยแต่งเอแอนฟอนตาสะอ่อนแท้เด้ค่ะ มาเที่ยวชมหาความหูขึ้นผู้บ่อนป่าอยู่ มานั่งชมธรรมชาติตอนเช้าหรือบ่ายแลงสิมีแสงตะเวนสาดส่องแสงพอหิบหี มีทั้งนกแมกไม้ไทยหูประทับวิว มีทิวเขาหน้าเขาหอดย่ามหนาวหมอกสีมน พวกผู้คนมาแวะเยี่ยมเห็นแล้วประทับใจ ถ้าแม่นไผอยากใส่ผ้าแบบผู้ไทยให้ไปเที่ยว ไปผูกเสี่ยวฮับของฝากจากพี่น้องถิ่นผู้ไทยซะแล้วพี่น้องเอ่ยมื้อนี้สิพาไปเบิ่งซากป่าโบราณหลายล้านปี เป็นซากดึกดำบรรพ์ปลาโบราณหลายล้านปีปลาน้ำจืดชนิดกินพืชแหล่งขุดค้นหรือว่าแหล่งค้นพบซากปลาโบราณก็อยู่วนอุทยานภูน้ำจันทร์บ้านดงเหนือตำบลเล่าใหญ่อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่เขตรอยต่อระหว่างอำเภอกุชินารายณ์และอำเภอเขาวงที่วนอุทยานภูน้ำจันทร์นี้ก็มีการขุดค้นพบฟอสซิลซากปลาโบราณร้อยกว่าซาก เป็นการค้นพบฟอสซิลปลาโบราณเทื่อแรกในประเทศไทยเป็นชนิดปลาน้ำจืดค่อนข้างตัวใหญ่ลักษณะสิเป็นเกล็ดเรียบแข็งหนามันวาวสีดำ ความยาวก็สิประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรจากข้อมูลเอกสารหลักฐานเว้าเอาไว้ว่าหม่องนี้ปลามีชีวิตและอาศัยอยู่เมื่อหกสิบห้าล้านปีที่ผ่านมาและสูญพันธุ์ไปพร้อมกับไดโนเสาร์และซากปลาที่เฮาเห็นอยู่หม่องนี้ค่อนข้างที่สิสมบูรณ์สมัยก่อนบริเวณภูน้ำจันทร์สิมีความอุดมสมบูรณ์และก็มีบึงขนาดใหญ่ก็เลยมีปลามาอาศัยอยู่อย่างมากมายหลายชนิด จากสภาพที่เคยมีความอุดมสมบูรณ์สิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนไปก็เลยกลายเป็นหม่องที่แห้งแล้ง น้ำในบึงแห้งขอดลงปลาก็ต้องดิ้นรนหนีตายบืนไปซ่อนในหลืบซอกหินซอกขี้ตมแน่ก็ลองนึกภาพตามไปนำเนาะค่ะว่าสมัยก่อนตั้งแต่มีไดโนเสาร์มีซากปลาโบราณจังซี่ และเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกหรือว่าภูเขาระเบิดการแยกตัวของเปลือกโลกและสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ล่ะสิอยู่ได้จังใดต้องดิ้นรนหนีตายไปตามๆกันและก็ยังพอให้เฮาได้เห็นซากหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะภูน้ำจันหรือว่าน้ำจันก็คงเอิ้นตามสภาพภูมิประเทศหรือเอิ้นจากแหล่งน้ำพุซึ่งไหลรินอยู่ตลอดเวลาจากหลืบหินหรือว่าน้ำสางหินคงสิไหลรินมาหลายล้านปีก็ว่าได้ภูน้ำจันเป็นภูเขาเตี้ยๆซึ่งเป็นแถบเทือกเขาภูพานเป็นพื้นที่ที่มีความงดงามตามธรรมชาติบ่ว่าสิเป็นลานหินและต้นไม้รายรอบก็สิมีนาข้าวของเกษตรกรอยู่บริเวณหุบเขาบริเวณจุดที่ตั้งแหล่งขุดค้นพบนั้นเป็นอย่างไรแน่ ถ้าเฮาไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าและก็ยามมื้อแลงไปเบิ่งตะเวนโผล่ไปไม้งามๆเลยค่ะเฮาสิเห็นลำแสงดวงอาทิตย์หรือว่าตะเวนเนาะค่ะสาดส่องแสงนำไปไม้หรือว่าตำทงนายามมื้อแลงสิลับขอบฟ้าสวยงามเป็นพิเศษคือหยังนี้เด้ค่ะแม่นแท้ยามฤดูหนาวหมอกลงอ้วนนัวเบิ่งแล้วงามตาคือหยังนี่สภาพและบริเวณสถานที่ที่ขุดค้นพบ ปัจจุบันนี้ก็มีถนนลาดยางเข้าไปถึงอย่างสะดวกสบายอยู่จุดกึ่งกลางระหว่างถนนเชื่อมอำเภอกุชินารายณ์และอำเภอเขาวงจากบ้านดงเหนือตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุชินารายณ์ไปบ้านโพนสว่างตำบลกุดสิมใหม่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เป็นทางไปได้สะดวกเนาะค่ะเป็นทางลาดยางเข้าไปมีลานจอดรถกว้างขวางและก็มีห้องน้ำเพียงพอต่อการรองรับนักท่องเที่ยวเฮาไปเที่ยวชมซากป่าโบราณแบบธรรมชาติแล้วผู้ลางคนก็อยากไปเที่ยววัฒนธรรมผู้ไทยว่าซั่นเพิ่นว่าเฮาไปฮู้จักวัฒนธรรมผู้ไทยชาวตำบลเหล่าใหญ่กันจักหน่อยเนาะค่ะว่าเพิ่นมีความโดดเด่นมีอีหยังน่าสนใจแน่ประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจที่เพิ่นยังอนุรักษ์เอาไว้อย่างเช่นการลงข่วงเข็นฝ้ายการฟ้อนการรำแบบผู้ไทยก็งดงามหรือว่าการแต่งกายด้วยผ้าฝ้ายผู้ไทยเหล่าใหญ่ นอกจากนี้ก็มีอาหารดนตรีการละเล่นต่างๆแบบผู้ไทยให้ได้เบิง ถ้าท่านสนใจและมีเวลาแวะเวียนมาที่ตำบลเหล่าใหญ่อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็สามารถประสานงานกับเทศบาลเหล่าใหญ่หรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุตำบลเหล่าใหญ่เพื่อสัมผัสกับประเพณีท้องถิ่นแบบผู้ไทยและกินข้าวร่วมผ้าหรือผ้าแลงพร้อมกับงานลงควงเข็นฝ้ายฟ้อนรำแบบผู้ไทยเลาะตูบและโต้ตอบผญาหรือว่าความล่ำแบบผู้ไทยผู้ไทย แล้วสิฮู้ว่าผู้ไทยฮ้องว่าพี่เหลอสำหรับคำเรียกเอิ้นภาษาแบบผู้ไทยแต่ละคำน่าสนใจคืออย่างนี้เด้ค่ะ อันนี้ขอเชิญมาสัมผัสด้วยตัวของเฮาเองเนาะค่ะว่าถิ่นผู้ไทยกาฬสินธุ์นั้นมีเสน่ห์และมีอีหยังที่งดงามประทับใจแน่ นอกจากเข้าไปเที่ยวหม่องขุดค้นพบแล้ว ท่านก็สามารถเดินทางไปเที่ยวชมซากป่าโบราณอีกหม่องนึงก็คือวัดป่าพุทธบุตร เป็นที่รวบรวมตัวอย่างซากป่าเอาไว้หลายกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัวอย่าง ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็แวะเวียนมาศึกษาเที่ยวชมกันได้เนาะค่ะ เอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนเนาะค่ะกับการเที่ยวชมซากป่าโบราณหลายล้านปี ของดีมีคุณค่าในชุมชนกับมาเล่าสู่ให้กันฟัง พบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอให้สุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าให้ใกล้ความไข้อย่าให้มี พบพ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ